คุณรู้หรือไม่ว่าการตรวจ HIV ที่บ้านอาจช่วยหยุดวงจรการแพร่เชื้อได้ โครงการ Stand by you บน LINE ที่ให้คำปรึกษาและแจกชุดตรวจ HIV ด้วยตนเองกำลังกลายเป็นคำตอบสำหรับวัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงทั่วประเทศ แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่เคยคิดถึงคือผลกระทบระยะยาว หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดของสังคมต่อเรื่องนี้ จากแชทไลน์สู่การหยุดวงจรการแพร่เชื้อ เมื่อโครงการ Stand by you ถูกบรรจุเข้าระบบบัตรทองในปี 2568 การเข้าถึงบริการก็เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดสแพทย์หญิงกุลกัญญาโชคไพบูลย์กิจ ผู้ก่อตั้งโครงการเผยว่า การให้บริการฟรีผ่านไลน์ทำให้วัยรุ่นอายุน้อยกว่า 30 ปีกว่า 2 ใน 3 ของผู้ใช้งานสามารถรับชุดตรวจได้ นั่นหมายความว่าใน 3-4 ปีที่ผ่านมามีการส่งชุดตรวจคัดกรองไปแล้วกว่า 30,000 ชุด และพบผู้ติดเชื้อ 2.8% ซึ่งสูงกว่าอัตราทั่วไปถึง 3 เท่า นี่คือตัวเลขที่สะท้อนถึงความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันของคนรุ่นใหม่ ทำไมการตรวจเองที่บ้านถึงสำคัญ การตรวจ HIV ไม่ใช่เรื่องน่าอาย สแพทย์หญิงกุลกัญญาอธิบาย หากคุณไม่ติดเชื้อคุณจะมีสติป้องกันตัวเอง หากติดเชื้อการรักษาอย่างเร็วจะหยุดการแพร่เชื้อ ข้อมูลจากงานวิจัยชี้ว่าคนที่ไม่ได้รับการรักษาหลังติดเชื้ออาจแพร่เชื้อให้ผู้อื่น 3-6 คนนั่นแปลว่า หากส่งชุดตรวจ 100 ชุดจะช่วยลดผู้ติดเชื้อรายใหม่ได้ 10 คนนี่คือเหตุผลที่ Stand by you ต้องส่งชุดตรวจ 100,000 ชุดต่อปีเพื่อให้บรรลุเป้าหมายลดผู้ติดเชื้อใหม่เหลือ 1,000 คนต่อปีแทน 9,000 คนในปัจจุบัน ความท้าทายที่ยังรอการแก้ไข แม้จะมีความสำเร็จแต่ยังมีอุปสรรคสำคัญ 1. การมอง HIV เป็นเรื่องแปลกแยก ต่างจากการตรวจแมมโมแกรมหรือตรวจโรคอื่นๆ 2. ระบบบริการที่ไม่พร้อม สถานพยาบาลบางแห่ง ยังไม่รองรับการดูแลผู้ติดเชื้ออย่างเต็มที่ 3. ความประมาทของกลุ่มเสี่ยง วัยรุ่นหลายต่อหลายคนยังคิดว่า HIV เกิดกับตัวฉันไม่ได้ 4. สังคมที่ยังไม่ปลอดภัย การมีเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยยังถูกมองเป็นเรื่องสกปรก 5. อคติที่ยังติดอยู่ ผู้ติดเชื้อถูกตีตราเป็นคนไม่ดี การเพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อไม่ใช่เพราะไม่รู้วิธีป้องกันแต่เพราะความประมาท สแพทย์หญิงกุลกัญญาเตือน ถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีคิด 40 ปีข้างหน้า จะมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 400,000 คน และค่ารักษาจะพุ่งเป็น 20,000 ล้านบาทต่อปี นี่คือเหตุผลที่เธอขอให้สังคมไทยมองการใช้ถุงยางอนามัยเป็นเรื่องปกติ และทำให้หาได้ง่ายขึ้นผ่านตู้กดในห้องน้ำสาธารณะ คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมการป้องกันตัวเองในสังคมไทย โครงการ Stand by you ยังเปิดให้บริการที่ https://www.standbyu.info/ แต่หากคุณยังมีข้อสงสัยลองถามตัวเองก่อน คุณจะยอมให้คนรุ่นต่อไปเสี่ยงต่อการติดเชื้อเพียงเพราะไม่มีการรับรู้ที่ถูกต้องหรือไม่ แสดงความเห็นของคุณมาได้เลย